สวัสดีครับ ตาบุญเรื่องกับคุณยายเหลียวมาแล้ว กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับน่าจะป้ามาเล่รีดลูกต้ม ทำลูกต้ม เพื่อจะได้เป็น หน่วยไส้เหนียว เพื่อป้าไป เทศกาลเดือนสิบกันนะครับ มาเล่กันนะครับ ขั้นแรกก็ไปหายอดโปมาก่อนนะครับพอได้ยอดโปมาแล้วก็ป้ามาเลือก เล่ที่ สี่โรงห้าโรงเลือกคัดสรรออกมาตั้งมาเลยครับพอได้ที่นั่นเลยก็ลงมือรีดนะครับนี่ครับลงมือรีดเลยครับรีดเลยครับ เล่นะครับตามเลย เล่นะครับในวิธีทำลูกต้ม ทำใบโพทำเป็นลูกต้มเนี่ยก็จะทำต้มเดือนสิบกับเดือนสิบรับเลดของคนปักใต้นี่กำลังใกล้กันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ กำลัง ห่อมวนนะครับเล่นะครับเล่เล่เล่ กำลังทำลูกต้มไว้ก็ไว้ไว้ ไว้ให้เป็นหน่วยไว้ก่อนนะครับ ให้เป็นลูกไว้ก่อน ตึงตัวเดียวพอก็พัดเหนียว เสร็จเรียบร้อยถึงก็มาห่ออีกที่นะครับห่อให้เป็นลูกต้มนี่ก็ว่าไปต้ม ต้มมีเหนียวอยู่ในลูกเส้นนี้กับลูกใบโพนี่ทีนี้ครับมันก็เรียกว่าเป็นลูกต้มข้าวต้ม อันนี้ไม่ใช่ข้าวต้มมัดนะครับนะนี่เป็นข้าวต้มเป็นลูกต้มไว้ ประกอบเทศกาล นี่เดินทิพย์ปรับเปลี่ยนกับลูกรื้อนี่นะครับนี่ก็ทำลูกต้มทำต้มถึงป้าไปวัด นะครับ นั่นเลยนะครับนะศึกษาวิธี ทำต้มของคนปักใต้คนที่อื่นก็นะว่าก็ทำเป็นเลยครับนะแต่นี้ผมเห็นว่านุกๆใบๆเฉยก็ ตายไว้เล่นๆทำนุกๆใบๆเฉย ให้พี่น้องได้เล่นี่นะครับน้องก็ทำวิธีนึง เซ่บ่อยห้าบ่อยม้วนม้วนม้วนกันเลยถึงก็ไปประกอบเข้ากันนะครับแล้วถึงก็ทำเป็นน้อยทำเป็นลูกออกมา ให้เป็นตัวอย่าง ใบโฟมจะได้พึ่งได้พายออกนะครับพอเวลาทำ ต้มจริงๆแล้วทำไมไม่ต้องรีดในเจ้อยู่ นี่ก็รีดกับนี่รีดลูกต้มรีดลูกต้มครับ เล่นะครับเล่เล่เล่นี่ ทำสวยๆนะครับหน้านี่ใบต้มใบโพลูกต้มใบโพ ใบกระโปที่อื่นไม่รู้ก็เรียกอะไรนะครับแต่บ้านเราก็เรียกว่า ยอดโพแหละ เล่นะครับเล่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  เล่ไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่วิธีการ นี่ผม ไทยเล่เวลาทำแบบนี้ตะกี้ก่อนนึงตัวเดียว พ่อก็ ปัดเหนียวซะเลยนึงก็มาทำ ของเก่าเหนียวใส่ในถ้วยนี้ทำต้มนี่ก็มาเล่กันตะกี้เหล่าอันนี้ทำปนี้ก่อนนะครับ ม้วนเลยครับม้วนเลยม้วนเลยกลิ้งกลิ้งเข้าไปกลิ้งเข้าไป ลงหมดเลยจะมา ทำไม่เสร็จทำเจเจทำจ่าจ่าให้เขาได้ยินนะครับ โอ้รวบเข้ากันทับเข้ากัน ไม่พอมันจะเป็นหน้าเป็นหลังนะครับ ซึ่งนี้ก็เอาหน้าและหลังเข้ากันเนี่ย ก็ให้เอ็นออกนอก ตี ลื่นก้าวหน่อยเลยถึงก็ม้วน เสร็จ พอว่าได้จังหวะเลยก็ ม้วนรับก็ดึงกับ อ่าเป็นเรียนะครับเป็นเรียนี่นะครับนี่เลยก็อ่าครับเรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยเท่านี้ก็ทำพิษนึงดอก ทำไม่มากเพราะว่าทำเพื่อว่าทำบุญเทวัดดอกครับ นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับนะเห็นแล้วนะครับวิธีการทำนะครับก็จำจำไว้ถึงกับเพื่อว่าก็ทำเปลี่ยนอะไรก็ทำไปเลยนะครับนะบายๆใจนะครับนะ ทำลูกต้มตั้งไว้แล้วนะครับทีนี้ก็มาทำนุ่มลาบท่านี้ก็เรียกทำนุ่มแหง นุ่มเจาะรู หรือนุ่มหูแล้วแต่ใครเรียกนะครับ แต่แถวบ้านผมนี่ก็เรียกว่านุ่มเจาะรูนี่ เป็นส่วนหนึ่งในการที่ว่าที่ไป เทศกาลเดือนสิบตบลูกรือนี่ นะครับ มีต้ม มีนุ่มรู ถึงกับข้าวแกงอะไรต่างๆนะครับนะก็ป้าไป ถ้าไหว้พระจะเลยครับทีนี้ลูกหลานแต่อยู่บ้านเมืองไกลก็ลบเลยครับลบมาพบปะสังสรรค์กันรวมกันสนุกสนานนั่งกิน เรื่อยๆกันไป นะครับนั่นคือเทศกาลเดือนสิบ เป็นประเพณีของเจ้าตายหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางที ลูกหลาน มีครอบครัวไปอยู่แถวภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง นะเทศกาลตะนูครับมีอีกเทศกาลหนึ่งแต่ร้วนของเขาแต่ว่าลูกหลานบ้านเมืองใต้นี่เขา เทศกาลเดือนสิบก็จะลบมานะก็จะกลับมาเพื่อว่าจะได้ปบปีปบน้องนะครับ เดี๋ยวปบปะตั้งร้านกันบางทีเด็กไม่ลูกหลานไม่ก็ แต่ป่าลบมาโรจักกันปีเตอร์น้องเตอร์ ญาติก้องเตอร์นะครับเนี่ยเป็นประเพณีของคนใต้แต่ว่าเขาอนุรักษ์ไว้เลยว่าให้พี่น้องลูกหลานได้รู้จักกัน อย่างหน่อยนะครับปีปีนึงมีเทศกาลนี้ครั้งนึงแต่ว่า จัดขึ้นจัดนะครับคือมีการรับและก็มีการรงนะครับก็ได้ปู่ย่าตายาย ทำบุญให้กับปู่ย่าตายายเดี๋ยวลงหลับไปแล้ว เป็นการระลึกนึกถึง ก็เลยมี การตำนุ่มตำต้มตำ ของที่จบของที่ปู่ย่าตายาย อยากจะทานอยากจะกินนะครับก็ทำกันเลยก็ ป่าไปถวายพระอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ถึงปู่ย่าตายายนะครับนี่ เทศกาลเดือนสิบ นี่ผมคิดว่านะคนแต่เด็กก็เป็นกุศโลบายหนึ่งนะครับนะที่ให้ลูกหลานก็ได้ลบลบมาพบกัน ไปทำงานอยู่บ้านเมืองไกลต้นมาไปทำงานกรุงเทพ ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพพอเรียนหนังสือเรียกก็ได้งานได้การทำนะในลบมาพบญาติตักที่ครับถึงนี่พอถึงเทศกาลเดือนสิบนี่เลยครับนะก็เลย ลาลบมาจากสามสี่วัน เรามาพบญาติกัน นะครับ มันก็ดีนะครับนะ แต่ลบมาเลยก็ได้พบกันได้รู้จักกัน ได้บอกกันว่านี้ นั่นลูกปู่นั่นนี่ลูกพ่อเต้านี่ไอ้นี่ลูกลุงนั่นนะครับ เป็นการดีนะครับที่ได้มาพบกัน มีรับเปรตช่วงเปรตนะครับก็เรียกนะครับนะมีการสนุกสนานมีการก็ทำ ร้านสูงสูงมีเอาของไปตั้งไว้แล้วแต่ก็มีการชิงเปรตกัน นะถึงกับช่วงกลางนี้บางทีลูกหลานบางคนก็ ติดภารกิจตอนรับไม่ได้รับ ก็ได้วันละรับตอนเตียสงนะครับนะการนั้นเลยก็ดี ครับถือเรียกว่าเป็นกุศโลบายที่ดีนะครับ นี่นะครับนะเขาทำนุ่มรูนุ่มจอรูเราทำนะครับนี่ก็หลายแปลง หลายแปลงมักไว้ตะคืนทายดีนะครับเสร็จเลยครับเพราะว่า ได้ทีเลยครับผ้ามาเนี่ยครับมาตอดมาเจียนในกระทะน้ำมันนั่นใส่น้ำมันลงในตา ก็เอามือจุ่มมันน้อยๆแล้วก็ไปลวงแป้งมาถึง บีบบีบแบนแบนกลิ้งกลิ้งนะครับ แล้วก็ใส่ลงในตา พอว่ามันทุกน้ำมันร้อนก็ก็จะฟูลอยขึ้นมา พอลอยขึ้นมาพอเล็ดซีซะว่า สวยงามเลยกับพลิกพลิกเลยก็กิดขึ้นกลางนะครับเพื่อว่า จะให้ได้ น้ำมันเสด็จนุ่มหน่อยหน่อยนึงนะครับนะนี่ก็ทำถึงที่นี่ก็ทำทำเลยทำหมากเลยครับนะก็ทำคือ ให้ลูกหลานได้กินกันเพื่อลูกปู่ย่าตายายแต่ว่ายังอยู่ก็ ร่อยนุ่มร่อยต้มใส่ข้าวกันแล้วมีทำแกงมีแกงเลยเลยครับนี่แกงแกงคั่วก็ได้แกงคั่วภาคใต้ได้แกงคั่วดูนี่น้อใหม่มาก พอถึงกับเวลานี้ก็ประกอบอาหารก็ก็ทำแกงคั่ว หล่อมหัวปั่นหัวกันเอาหัวมา เนื้อหัวมาคนนะปลามาถึงก็แกงคั่วปนกับหัว แค่นั้นก็เป็นอาหารประเภทกับข้าวนุ่งข้าว มีแกงมีข้าวมีนุ่มมีเหนียวมี ของหวานอะไรก็ว่ากันไป ถึงเวลาไปเยี่ยมคนตาคนแก่ที่ยังอยู่นี่ครับนะก็เนี้ยป้านุ่มป้าต้ม นะ อาจจะมีพิเศษของหวานอะไรมั่งตะกี้ตะคุยเลยก็ไปเยี่ยมกัน นะครับ คือว่าได้นึกถึงกันนะว่าปู่ย่าตายายไปไหนไม่รอดได้โยบานกว่าบานกว่าเรื่นคิดถึงโลกคิดถึงหลานจะไปหากะ ไปไม่ก่อยตาดวก พอถึงเวลาปนี้ก็ลูกหลานมาหาเลยนะป่านุ่มป่าเหนียวพบปะตั้งสรรค์กัน ไปทำความรู้จักกันจะได้ไม่ทอดทิ้งกันนะครับนะ กาที่ทำนี้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้อวดว่าทำเก่งทำดีทำร้อยไรนะครับนะคือ นุกนุกบายบายใจนี่อย่างครับนะคือทำไม่เล่บายบายใจนุกนุก คือก็ทำเป็นก็ทำกันถูกบ้านเลยครับคนปากใต้ก็ทำเป็นกันพี่ นะครับแต่นี้คือผมมาท้ายนุกนุกบายบายใจทำลงคลิป นุกสนุกสนานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ